มาทานเงาะกันนะคะ เงาะผลไม้เมืองร้อนที่มีดีมากกว่าความอร่อย เป็นผลไม้รสหวานอมเปรี้ยวที่หลายคนชอบโปรดปราน แต่นอกจากความอร่อยแล้ว เงาะยังมีประโยชน์และสรรพคุณมากมาย เรามาดูสรรพคุณและประโยชน์กันเลยนะคะ มีสารอาหารอุดมสมบูรณ์ เงาะเต็มไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์มากมาย ทั้งคาร์โบไฮเดรต โปรตีน เหล็ก ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แคลเซียม แมกนีเซียม แทนนิน วิตามิน B1 B2 B3 และวิตามินซี เรียกได้ว่ากินเงาะอย่างเดียวได้รับสารอาหารเกือบครบถ้วน ดับร้อนในร่างกาย เพราะในเงาะมีน้ำเป็นส่วนประกอบอยู่มาก กินแล้วจะช่วยดับร้อน สร้างความเย็นฉ่ำให้กับร่างกาย อีกทั้งน้ำตาลที่สร้างความหวานฉ่ำให้กับร่างกาย ช่วยเติมความสดชื่น มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อ แก้ท้องร่วงท้องเสีย มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียต่างๆ ในร่างกายได้ ดังนั้นการกินเงาะจึงช่วยฆ่าแบคทีเรียในช่องท้องอันเป็นสาเหตุของโรคบิด ท้องเสีย และท้องร่วงได้ดี ลดอาการอักเสบของช่องปาก นำเนื้อเงาะไปต้ม แล้วนำน้ำมาดื่มเป็นยาแก้อักเสบ ก็จะช่วยลดการอักเสบของช่องปาก บรรเทาอาการปวด ถ้าปวดหัวนำใบเงาะมาวางไว้บริเวณขมับ จะช่วยให้สมองผ่อนคลาย และลดการปวดหัวได้มากขึ้น ถ้าเจ็บคอให้นำเปลือกเงาะมาต้มแล้วดื่มเพื่อรักษาอาการเจ็บคอ หรือถ้าเป็นไข้ให้นำรากของเงาะมาต้มแล้วดื่มเพื่อลดไข้ได้ มีสารต้านอิสระสูง เปลือกของเงาะมีกรดแกลลิกที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระเป็นจำนวนมาก จึงช่วยลดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งลงได้ มีไฟเบอร์สูง ช่วยแก้ท้องผูก เสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกและฟัน เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เป็นผลไม้เล็กๆ แต่มีวิตามินซีสูงมาก บำรุงผิวพรรณ ทำให้ผิวนุ่ม อ่อนโยน ชุ่มชื้น เนื่องจากมีสารต้านอนุมูลอิสระและน้ำประกอบอยู่มาก จึงช่วยป้องกันความเสี่ยงจากอนุมูลอิสระ และช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิว นอกจากนี้นะคะ ยังสามารถนำเมล็ดมาบดทำเป็นสครับขัดผิวให้นุ่มและดูสุขภาพดี ดูแลเส้นผม บำรุงเส้นผม โดยการนำใบเงาะมาขยี้แล้วเติมน้ำลงไปพอประมาณ จากนั้นให้คั้นเอาน้ำออก นำน้ำจากใบเงาะมาชโลมบริเวณหนังศีรษะและเส้นผม จะช่วยให้รากผมแข็งแรง และเส้นผมยาวเร็วมากยิ่งขึ้น ควรทำเป็นประจำ ประกอบเป็นอาหาร แกะเนื้อแช่ตู้เย็นก่อนแล้วค่อยนำออกมากิน และยังนำมาแปรรูปเพิ่มคุณค่าและความอร่อยได้มากมายยิ่งขึ้น เช่น เงาะกระป๋อง เงาะกวน เงาะแช่อิ่ม และแยมเงาะ และยังสามารถนำมาเป็นวัตถุดิบในการทำอาหาร เช่น ผัดเปรี้ยวหวาน แกงเผ็ด และต้มจืด ใช้ย้อมสีผ้า ใช้เปลือกเงาะให้สีแดงหรือสีชมพู ข้อควรระวัง เงาะเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลมาก ผู้ป่วยโรคเบาหวานจึงควรหลีกเลี่ยง